สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง เอส เจ GARAGE ครับ กลับมาอีกแล้วช่วงนี้ถี่ๆเลย วันนี้จะมานำเสนอการตากผ้านะครับ เฮ้ยผมล้อเล่นไม่ใช่ครับผม วันนี้มาสอนมาถอดมาแก้ไขชุดล็อกฝาท้ายนะครับ เราจะมาเปิดดูกันว่าเมื่อเวลานะครับตัวไกสีขาวๆด้านในนะครับ มันแตกหักเสียหายแบบนี้นะครับ เราจะแก้ไขยังไงนะครับผม เอาละครับ แล้วเพื่อนๆนะครับก็ทำการเปิดฝาท้ายนะครับบางทีก็เปิดฝาท้ายแล้วปิดแรงๆนะครับ มันจะทำให้ตัวไกเนี่ยนะฮะแตกได้นะครับ เรามาดูกันครับ เรามาเปิดฝาท้ายกันดูนะครับ นี่ครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดฝาท้ายมาแล้วนะครับ ปกติแล้วผมจะเอ่อสอนหรือจะชวนรื้อแผงออกมาด้วยนะครับ แต่คราวนี้ไม่ต้องครับ เราจะมาถอดแค่ตัวเฉพาะชุดอุปกรณ์ชุดล็อกฝาท้ายนี่นะครับ เอาออกมากัน แล้วอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ครับเป็นตัวบล็อกนะครับ เราจะใช้บล็อกเบอร์สิบนะครับ เตรียมอุปกรณ์กันเลย ไป ประกอบอุปกรณ์ครับ ก็เป็นตัวขันนะครับ ต่อก้าน จะ จะไม่ ไม่ต้องต่อก็ได้นะครับ แต่ผมสะดวก แล้วก็ถนัดใช้แบบนี้ครับ ก็ต่อเสร็จปุ๊บก็เพื่อนๆก็จะเจอน็อตแบบนี้นะครับ บล็อกเบอร์สิบ สามตัวนี้ขันออกเลยครับผม ไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ ออกแรงนิดหน่อยก็ออกแล้วครับ มันไม่แน่นมากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวสุดท้ายก็ออกมาแล้ว ตัวชุดล็อกฝาท้ายนี่ครับ นี่จะถูกแรงปะทะบ่อยๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่บางทีปิดด้วยความพลั้งเผลอว่าเออจริงๆมันเข้าใจว่าจะต้องมันปิดแรงๆมันถึงจะเข้า จริงๆไม่ใช่นะครับ มันจะทำให้อุปกรณ์พวกนี้เสียหายได้นะครับ เราก็จะต้องมานั่งเสียเวลานะครับ ในการเปลี่ยนมันนะฮะเนี่ยครับ ดูการทำงานของมันนะครับผม เนี่ยผมเดี๋ยวผมจะลองสาธิตนะครับ อ่า สับ สับตัวล็อกนี้ลงไปเนี่ยนะครับ ก็เหมือนจะเป็นการปิดประตูไปแล้วนะครับ นะครับ มันปิดประตูแล้วนะครับ แล้วเราไปลองกดตัวสวิตช์ดูนะฮะ อ่า นะครับ มัน ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะฮะ มันจะดีดกลับไปแบบนี้นะครับ ก็จะทำ ทำการคลายล็อกประตูนะครับ กดเลยครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะเปิดแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเปิดฝาท้ายได้นะครับผม อ่าเรามาดูอีกฝั่งนึงครับ ฝั่งด้านในนะครับ เวลาที่เราปลดล็อกหรือล็อกมันนะครับ หน้าตาแล้วก็ movement ในการทำงานของมันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ฮะเขาจะทำงานแบบนี้ครับ เป็นลักษณะเหมือนไกนะครับ เหมือนไกปืนนะครับ เหมือนเป็นนกสับอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ให้ตัวของอ่าเขี้ยวล็อกเนี่ยเปิดออก แล้วก็ปิดตัวลงนะครับ เนี่ยครับ แล้วเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเอามันออกมายังไงนะครับ แต่เพื่อนๆที่ เปิดประตูไม่ได้นะครับ ก็ไปดูคลิปที่ผมสอนเปิดประตูจากด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ และการที่เราจะเปลี่ยนตัวไกนี้นะครับ ใส่เข้าไปเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ก็แค่มีไขควงแฉกครับ ขันน็อตออกมาแบบนี้เลยนะครับ น็อตสีทองๆแบบนี้นะฮะ เอาออกมานะครับ แล้วก็ดึงไกออกมาเลย เอาอุ้ย ตกครับ โอ้โห มือไม้อ่อนไปหมด เดี๋ยวนี้แย่แล้ว ต้องเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย อ่า ครับผมดึงออกมาแบบนี้นะครับ ครับผม เจ้าตัวไกนี่นะครับ เวลามันแตกนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่เพื่อนๆ มีรูปมาประกอบยืมเพื่อนๆมานะครับ แตกแบบนี้ครับ เพื่อนๆก็ไปหาซื้อได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศเลยนะครับผม และสำหรับการรื้อวันนี้ครับ ไอชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็จะมีแค่นี้แหละครับ มีไกมีน็อตสามตัว มีตัวเล็กข้างในอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เรียบร้อยละ ไม่มีอะไรเยอะ มาครับผม คราวนี้เราจะทำการติดตั้งมันกลับเข้าไปนะครับ เมื่อเราไปได้เจ้าตัวไกสีขาวนี้มาใหม่นะครับ มันติดตั้งไงไปดูกันนะครับ ก็เหมือนเดิมแล้วครับ ย้อนขั้นตอนไปนะครับ ก็ใส่ตัวไกเข้าไปก่อนนะครับ เราดึงมันออกมายังไง เราก็ใส่มันกลับเข้าไปแบบนั้นแหละครับ หาเหลี่ยมหาร่องมันไม่ยากครับแบบนี้เลย วางลงไปอย่างนี้นะครับ ก็ตามด้วยน็อตสีทองตัวนี้เลยครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ ผมก็จำราคาไม่ได้นะครับ ว่ามันตัวเท่าไหร่ก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆเข้ามาอ่าน แล้วก็อยากรู้ราคาเจ้าตัวมันนะครับ อ่าก็ขันน็อตกลับเข้าไปครับ ขันน็อตกลับเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเช็คดูกันก่อนครับว่ามันทำงานปกติไหม ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ ก็เอาแค่ พอที่เราจำแรงความรู้สึกตอนที่เราเอาออกได้นะครับ ขันแรงมากก็ไม่ดีครับ อันนี้ครับ ก็ มันก็ทำหน้าที่สับไกได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ เช็คดูอีกรอบครับ นี่ครับ โอเค อันนี้ผมก็จะยัดเจ้าอุปกรณ์นี้มันกลับเข้าที่เข้าทางมานะครับ นี่ก็ค่อยๆเบาๆมือกับมันหน่อยนะครับ มันเป็นสีรถด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ ก็น็อตน็อตสามตัวครับ ก็ใส่เข้า รูของมันรูเดิมเลยนะครับ ก็ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบเหมือนเดิมครับ ย้อนขั้นตอนไปเลย ขันให้แน่นเรียบร้อยแบบนี้นะครับผม อ่า เรียบร้อยครับ กับการขันน็อตสามตัว เดี๋ยวเรามาลองทดสอบนะครับ การ ปลดล็อกของมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันทำงานได้ปกติไหม เมื่อเราติดตั้งแล้วนี่ครับ ปกติดี โอเคครับเพื่อนๆนะครับ การปิดฝาท้ายนะครับ แบบเบาๆนะครับ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของไอ้เจ้าไกพลาสติกสีขาวๆนั่นแหละครับ ก็เพื่อนๆก็ สามารถหาซื้อได้นะครับ อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดว่าเปิดฝาท้ายไม่ได้ ก็ไปดูวิธีการย้อนหลังนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ